สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน รบกวนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ วันนี้บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน ในตอนที่ชื่อว่า เที่ยวป่าหิมพานต์ค่ะ เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ประพันธ์ คุณปออินทรปาลิต บ้านนิยายขอคงสภาพการและสิ่งแวดล้อม เช่น ชื่อสถานที่ รุ่นรถยนต์ หรือค่าเงินในยุคนั้น เอาไว้ให้เหมือนเดิมทุกประการเลยนะคะ และขอขอบคุณ คุณศรีสหายบ้านพัชราภรณ์ที่ได้นำสามเกลอตอนที่ตกหล่นสูญหาย กลับมาพิมพ์ขึ้นใหม่ เพื่อให้เราได้อ่านกันนะคะ สามเกลอตอนเที่ยวป่าหิมพานต์นี้ ได้ปรากฏอยู่ในเรื่องสามเกลอตอนสามเกลอเผชิญกุ้ยมริกัน ซึ่งตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ผดุงศึกษาเมื่อปีพุทธศักราช 2501 ค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เที่ยวป่าหิมพานต์ สายตาของสีสหายจ้องมองดูเจ้าแห้วนั้น เต็มไปด้วยความประหลาดใจอย่างใหญ่หลวง ภายในห้องส่วนตัวของเจ้าแห้วสงบเงียบ เจ้าแห้วแต่งกายแบบนักล่าสัตว์กำลังนั่งขัดสมาธิประนมมือทำปากหมุบหมิบ หลับตาบริกรรมคาถา เบื้องหน้าของเจ้าแห้วมีเทียนสีผึ้งขนาดใหญ่จุดอยู่ ดร.ดิเรกพูดกับเพื่อนเกลอทั้งสามเบาๆ เสร็จแน่ กันสงสัยมาหลายวันแล้ว พอพลบค่ำเจ้าแห้วก็หมกตัวอยู่แต่ในห้องของมัน หลังจากที่เจ้าแห้วเล่าให้เราฟังว่ามันไปเรียนวิปัสสนากับพระอาจารย์องค์หนึ่ง นิกรถามดิเรก เขาว่าเรียนพันนี้มันเป็นบ้าไม่ใช่เหรอหมอ อะไร เดี๋ยวนี้ฝรั่งคิดว่าเจ้าแห้วมีสติวิปลาสไปแล้ว เจ้าแห้วลืมตาโพลงมองดูสีสหาย ยังขอรับคุณหมอ พลนิกรกิมหงวนกับนายแพทย์หนุ่มเดินเข้ามานั่งห้อมล้อมเจ้าแห้ว นายพัชราภรณ์ยิ้มให้คนใช้แก่นแก้วของเขา แกทำอะไรวะแห้ว รับประทาน ผมกำลังจะไปเที่ยวขอรับ นิกรอ้าปากหวอ โธ่แห้วเอ้ย ไปเสียแล้วพ่อคุณ บอกหน่อยสิ แกจะไปเที่ยวไหน นั่งหลับตาทำปากหมุบหมิบ แล้วบอกว่าจะไปเที่ยว แล้วกัน เจ้าแห้วพูดเสียงดุดุ รับประทานคุณเข้าใจว่าผมเป็นบ้าหรอครับเนี่ย นายการุณวงศ์หัวเราะ ไม่ใช่เข้าใจฉันมั่นใจเอาทีเดียว เจ้าแห้วฝืนยิ้ม รับประทานถ้าอย่างนั้นอย่ายุ่งกับผมเลยขอรับ รับประทานปล่อยให้ผมเป็นบ้าไปตามประสาคนบ้าดีกว่า รับประทานพวกคุณหัวสมัยผมอธิบายให้ฟังก็ไม่เชื่อ กิมหงวนอมยิ้มยกมือลูบศีรษะเจ้าแห้ว อย่าทำเป็นคนใจน้อยไปหน่อยเลยนะ ถามจริงๆเถอะวะ ที่แกว่าจะไปเที่ยวน่ะแกจะไปเที่ยวไหน เจ้าแห้วค้อนควับ ว่ารับประทานผมบอกแล้วอาเสียก็จะหัวเราะเยาะผม แล้วคุณหมอจะต้องพูดว่า impossible อีก ผมอุตส่าห์ปิดประตูห้องอยู่เงียบๆรับประทานพวกคุณยังมากวนใจ คนชักฉิว น้อย พูดยังไงว่าไอ้แห้ว แกเป็นคนใช้ของฉันใช่ไหม เจ้าแห้วหัวเราะ รับประทานถูกละขอรับแต่นี่มันตั้ง4 ทุ่มหมดเวลาทำงานของผมแล้ว พลว่า งานแกไม่มีหมดถึงแกนอนหลับฉันก็ปลุกแกขึ้นมาใช้ได้ อ๋อ รับประทานจำเริญดีจริงขอรับ ผมมันขี้ข้าม้าครอกเปรียบเหมือนลูกไก่อยู่ในกำมือจะบีบก็ขี้รดมือจะคลายก็รอด คราวนี้พลหัวเราะกาก ไอ้เวรนี่พูดชอบกล บอกฉันหน่อยสิแกจะไปเที่ยวไหนนรกหรือสวรรค์ เจ้าแห้วยิ้มเจือนเจือน รับประทานไปป่าหิมพานต์ขอรับ ด็อกเตอร์ดิเรกลืมตาโพลง หิมพานต์มันเป็นอยู่ที่ไหน อยู่นอกโลกเราขอรับ โอ้เป็นแปลก แกจะไปได้ยังไงกันจรวดยานหรือ No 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 เจ้าแห้วพูดฝรั่งบ้าง รับประทานไม่ได้ไปด้วยจรวดยานเหมือนคุณหมอหรอกขอรับแต่ผมถอดวิญญาณไป สีสหายเริ่มสนใจกับเจ้าแห้วทันที แกทำยังไงถอดวิญญาณ อาเสียพยักหน้าช้าๆ แกเคยไปมาเหรอ ขอรับ รับประทานผมเคยไปบ่อยๆนายแพทย์หนุ่มยิ้มเล็กน้อยพูดขึ้นเปรยๆ เท่าที่กันรู้ป่าหิมพานต์ก็คงเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของบริเวณเทือกเขาหิมาลัยในประเทศอินเดีย รับประทานไม่ใช่หรอกขอรับคุณหมอ แล้วมันอยู่ที่ไหน อยู่หิมพานต์ขอรับ ก็นั่นน่ะสิที่ไหนล่ะ พุทโธ เจ้าแห้วเอตโร รับประทานผมบอกอยู่หยกๆว่าอยู่หิมพานต์คุณหมอยังถามอีกว่าอยู่ที่ไหน ดิเรกตะโกนสุดเสียง รู้แล้วเว้ย แต่ว่าหิมพานต์น่ะมันอยู่ที่ไหน แล้วกันคุณหมอก็อยู่หิมพานต์นะสิขอรับ นายแพทย์หนุ่มยกมือเกาศีรษะ ฉันอยากรู้ว่ามันอยู่ตำบลอะไรประเทศและเมืองอะไร ตอบให้มันตรงคำถามสิไอ้500เจ้าแห้วถอนหายใจหนักๆรับประทานผมตอบไม่ถูกนี่ขอรับ ผมไม่ทราบเหมือนกันว่ามันอยู่ที่ไหนแต่รับประทานผมเข้าใจเอาว่ามันต้องอยู่นอกโลกนี้เพราะมนุษย์ธรรมดาไม่มีใครไปถึง แล้วก็รับประทานที่ป่าหิมพานต์มีอะไรต่ออะไรไม่เหมือนกับโลกเรานี้ มีอะไรบ้างวะ กิมหงวนถามอย่างสนใจ เจ้าแฮวว่า รับประทานมีธรรมชาติสวยสดงดงามขอรับท้องฟ้าแจ่มใสต้นไม้ดอกไม้ผลเกลื่อนกลาดมีพญานาคพญาครุฑนางกินนอนมีสระอโนดาตมีพระฤาษีมีหงส์และต้นไม้เงินต้นไม้ทองรับประทานผมไม่ใช่นักประพันธ์ขอรับผมอธิบายไม่ถูกแต่พวกคุณรับประทานอยากเห็นป่าหิมพานต์แล้วรับประทานผมจะพาไป สี่สหายมองดูหน้ากันแล้วอมยิ้มเสียค่าป่วยการไหม พลถาม อ๋อ ไม่ต้องหรอกขอรับแต่ถ้าได้ก็ดีผมคิดคนละ50 บาท อาเสียคราง พูดน่าฟังตกลงไม่เสียดีกว่า ก็ได้เหมือนกัน เจ้าแห้วพูดเสียงหนักๆเป็นอันว่าพวกคุณจะไปเที่ยวป่าหิมพานต์กับผม พลมองดูดีเรก ลองบ้ากันสักพักหรือหมอให้มันรู้เท็จจริงหน่อยเถอะ ช่วยกันจับโกหกเจ้าแห้ว เจ้าแห้วอมยิ้ม รับประทานไม่ใช่ของโกหกขอรับผมจะพาพวกคุณไปได้จริงๆโดยใช้วิธีถอดวิญญาณทีหลังพวกคุณรับประทานจะต้องติดใจขอร้องให้ผมพาไปหิมพานต์อีก ไสยศาสตร์ไม่ใช่ของเหลวไหลหรอกขอรับคุณหมอ ดิเรกว่า ถูกละแต่คนเดี๋ยวนี้มันหลอกลวงเขากินโดยอ้างว่าตนเป็นผู้มีความรู้ในทางไสยศาสตร์ ใครเลยจะไม่เลื่อมใส ทำไมฉันจะไม่เชื่อ ที่อินเดียฉันเคยได้เห็นกับตา นิกรยิ้มให้เสียงหวน อินเดียมาแล้วเว้ย ดิเรกตวาดแวด ฝรั่งไม่ชอบขัดคอ มีตาดูมีหูฟังอยู่ทะลึ่งมาก แล้วเขาก็พูดกับพลและเจ้าแห้ว โยคีที่อินเดียมีความรู้ในทางไสยศาสตร์สูงมาก ทุกวันนี้นักวิทยาศาสตร์ยังงงงวยไม่สามารถพิสูจน์เหตุผลได้ โยคีบางคนบังคับตัวให้ลอยขึ้นจากพื้นดินได้ บางคนกินตะปูเศษแก้วและยาพิษเข้าไปมากมาย หมอเอาไปเอ็กซเรย์ก็เห็นสิ่งเหล่านั้นอยู่ในกระเพาะแต่ไม่ตาย นิกรหัวเราะ ถ้าอย่างนั้นโยคีในเมืองไทยก็เก่งเหมือนกัน ใส่สร้อยทองหนักตั้ง2 สลึงกลืนเข้าไปในกระเพาะเอาไปฉายเอ็กซเรย์ก็มองเห็น แล้วไง ดิเรกพาซื่อถาม ก็ติดตารางนะสิ แค่จัดแจงให้โยคีกินยาถ่ายแล้วส่งโยคีไปศาลผู้พิพากษาเลยให้ไปวิปัสสนาอยู่ในคุกอย่างน้อย2 ปี สี่สหายหัวเราะขึ้นพร้อมๆกันต่อจากนั้นเจ้าแห้วก็ลงมือทำพิธีถอดวิญญาณพวกนายๆของเขาให้ไปเที่ยวป่าหิมพานต์กับเขา ในการอำนวยการของเจ้าแห้ว พลนิกรกิมหงวนและดร.ดิเรกต่างนั่งประนมมือและจ้องตามองไปยังเทียนสีผึ้งซึ่งจุดสว่างอยู่ข้างหน้า ทุกคนอยู่ในสมาธิภายในห้องเงียบสงัด สักครู่หนึ่งเจ้าแห้วพึมพำออกมา วิญญาณเอ๋ยจงออกจากร่างไปสู่ดินแดนอันไกลโลกในถิ่นซึ่งร่มเย็นเป็นสุข ในอุทยานอันหอมหวนด้วยกลิ่นดอกไม้ ไปเถิดจงไปกับเรา นิกรกล่าวถามเจ้าแห้วไปหรือยังโว้ย เจ้าแห้วจุปาก แล้วกันรับประทานอย่าพูดสิขอรับวิญญาณกำลังแพลมออกมานิดเดียวเท่านั้นพอคุณพูดมันก็ตกใจพลุบเข้าไปอีก นั่งเฉยๆสิขอรับรับประทานอย่าทำใจวอกแวก เอาใหม่ไม่รู้นี่หว่า อีกนานไหมวะกว่ามันจะพลุบออกมา อะไรขอรับ ก็วิญญาณนะสิ เจ้าแห้วหัวเราะ ทนนั่งเฉยๆในราว10 นาทีเท่านั้นแหละขอรับเป็นได้เรื่อง สี่สหายเริ่มบริกรรมต่อไป เจ้าแห้วว่าคาถาพึมพำ พลนิกรกิมหงวนกับด็อกเตอร์ดิเรกปล่อยให้ความรู้สึกเลื่อนลอยไปตามเรื่อง สักครู่ก็รู้สึกวิงเวียนศีรษะหูอื้อในตาพร่าพราวมีความรู้สึกครึ่งหลับครึ่งตื่น แล้วสี่สหายกับเจ้าแห้วก็มาถึงโลกใหม่ที่เรียกว่าป่าหิมพานต์ พลนิกรกิมหงวนกับดิเรก ได้รับความตื่นตาตื่นใจเหลือที่จะกล่าวไม่มีใครอธิบายได้ว่าที่นี่อยู่ในโลกหรือนอกโลก ไม่มีใครทราบว่ามากันได้อย่างไร มันเป็นแดนสุขาวดีหรือเมืองสวรรค์กันแน่ ธรรมชาติช่างงดงามราวกับเกิดขึ้นด้วยการเนรมิตของพระเป็นเจ้า ดอกไม้ชูก้านชูใบ แลสล่างงามตายิ่งนัก หมู่ผีเสื้อบินโบกโบยเข้ามา ไกลออกไปเบื้องหน้าโน้นแลเห็นขุนเขาสูงตระหง่านเงื้อมเทียมเมฆ แว่วเสียงน้ำตกดังมาแต่ไกล นิกรสูดอากาศเข้าเต็มปอดเผลอตัวร้องยี่เกออกมา กระดิ่งทองผ่องอำไพ แสนสนุกเป็นสุขใจ ชื่นในอุรา มาถึงป่าหิมพานต์เบิกบานจิต งามเหมือนเนรมิตช่างละออตา ผลไม้สุกปลังทั้งพวงเล็กพวงใหญ่ พวงละใบสองใบ ก็ห้อยระยะ มะปรางสุกเปล่งปลั่งยังกับปรางน้องยา ทุกคนหันมามองดูในการุณวงศ์เป็นตาเดียวกันด็อกเตอร์ดิเรกหัวเราะหึหึอย่าร้องเลยโว้ย นายแพทย์หนุ่มพูดเบาๆ กลอนของแกฟังแล้วมันปวดท้อง นิกรอมยิ้มยกมือตบบ่าเจ้าแห้ว บอกกันหน่อยเร็วที่นี่สวรรค์ใช่ไหม รับประทานนี่แหละขอรับป่าหิมพานต์ที่อยู่ของพระฤาษีชีไพรพญานาคครุฑนางกินนอนและราชสีห์ ไปสิขอรับตามผมไปผมจะพาไปเที่ยวสระอโนดาตดูนางกินนอนนุ่งลมห่มฟ้าอาบน้ำ กิมหงวนสะดุ้ง ฮะ จริงๆอะเหรอ ขอรับ จ้ำบะแจ๋วไปเลยรับประทานผมเป็นกุ้งยิงบ่อยๆก็เพราะมาแอบดูนางกินนอนที่ป่าหิมพานต์นี่แหละ รูปร่างนางกินนอนเป็นยังไงวะ ดิเรกถาม อ๋อสวยขอรับหน้าเป็นคนรับประทานตัวเป็นนกมีปีกมีหางแล้วก็บินได้พูดภาษาคนได้ Alright very good ต้องจับเอาไปบ้านเราหนึ่งตัวเอาไปออกงานภูเขาทอง ครั้นแล้วเจ้าแห้วซึ่งทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์ก็พาสี่สหายออกเดินไปตามถนนซึ่งโรยด้วยกรวดสีฟ้าแก่ สองข้างทางเต็มไปด้วยพันธุ์บุพชาติพื้นภูมิประเทศเป็นสีม่วงอ่อนเย็นตา ขณะนั้นสี่สหายต่างแลเห็นพญาครุฑตัวหนึ่งบินตรงเข้ามาในระยะต่ำ มันโผล่ลงเกาะกิ่งไม้จ้องตาเขม็งมองดูพวกมนุษย์ รูปร่างของมันเหมือนกับครุฑหน้าห้างขายทองตั้งโต๊ะกังแต่ตัวโตกว่านั้น 3-4 เท่า ครุฑตัวนี้ดูเหมือนจะมีอายุมากแล้วแต่งกายภูมิฐานนุ่งผ้าลายมัสกตีผูกนาฬิกาข้อมือโมวาโด เจ้าแห้วโบกมือให้พญาครุฑ สวัสดีขอรับคุณลุง นายครุฑหัวเราะเสียงดังกังวาน สวัสดีหลานชาย นิกรหน้าตื่นกล่าวถามเจ้าแห้วเบาๆตัวอะไรวะหน้าเหมือนแมงกะชอน เจ้าแห้วจุปาก อย่าพูดดังไปขอรับเดี๋ยวแกได้ยินเข้ารับประทานนี่แหละขอรับพญาครุฑ ด็อกเตอร์ดิเรกกลืนน้ำลายเอือก เป็นแปลกเป็นแปลกมาก อย่างนี้ที่อินเดียก็ไม่มี แกรู้จักกับเขาเหรอเจ้าแห้ว เจ้าแห้วสั่นศีรษะ รับประทานไม่รู้จักหรอกขอรับ อ้าว แล้วทำไมเสือกทักเขาล่ะ ทักส่งเดชไปอย่างนั้นแหละขอรับ รับประทานคุณหมอควรจะทราบไว้ว่าสัตว์ที่หิมพานต์เนี่ยพูดได้ทั้งนั้น ดร.ดิเรกพยักหน้าหงึกหงึก นายแพทย์หนุ่มมึนงงไปหมดอยากจะเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้ตนกำลังฝันไป นิกรนึกสนุกขึ้นมาก็กวักมือเรียกพญาครุฑ ลุงครุฑครับ ลงมาคุยกับพวกเราบ้างสิครับ พญาครุฑขยับปีกบินพึบพึบลงมาเกาะบนพื้นดิน จะไปไหนกันเจ้าหลานชาย แกถามยิ้มยิ้มแสดงว่าเป็นครุฑแก่ที่มีอารมณ์ดี สีสหายเดินเข้าไปหา มาเที่ยวหิมพานต์ครับคุณลุง ดิเรกพูดยิ้มยิ้ม อ๋อ พวกพ่อหลานชายมาจากโลกมนุษย์ใช่ไหม ครับถูกแล้ว กิมหงวนพูด ครุฑเฒ่ามองดูสี่สหายอย่างชื่นชม ดีละหลานชายกลับไปบ้านเมืองของเจ้าแล้วก็ลุงสั่งไปถึงพรรคพวกลุงด้วยว่าลุงคิดถึงอย่าเพลินหลงลาภยศอยู่ที่เมืองมนุษย์ให้นานนักควรกลับมาเยี่ยมลูกเมียที่นี่บ้าง พลกล่าวถามขึ้นทันที พรรคพวกของคุณลุงอยู่ที่ไหนครับ อ้าวเจ้าไม่เห็นเขาหรอกหรือ อยู่ที่ห้างตั้งโต๊ะกัง1ตัว SAB 1ตัว เส้งชง1ตัวที่ศาลาเฉลิมกรุงอีก1ตัว แล้วที่อื่นๆก็ยังมีอีก 2-3 ตัว สั่งไปถึงมันด้วยนะหลานชาย สีสหายหัวเราะครืน คุณลุงไม่ไปเที่ยวบางกอกกับผมบ้างล่ะครับ กิมหงวนถามยิ้มยิ้ม ครุฑชราสั่นศีรษะ ไม่ไปละพ่อคุณโลกมนุษย์มันแสนที่จะสกปรกเต็มไปด้วยการปลิ้นปล้อนตลบตะแลงต่างสวมหน้ากากเข้าหากัน ความสงบสุขอยู่ที่ไหนเล่าจะเหมือนกับนอกป่าหิมพานต์นี้ ไปเที่ยววิมานฉิมพลีของลุงไหมล่ะหลานชาย ดร.ดิเรกพออกพอใจพญาครุฑมาก ขอบคุณครับพวกผมจะไปเที่ยวที่อื่นกันก่อนลาละครับคุณลุงผมดีใจมากที่ได้เห็นคุณลุงที่นี่ ทีแรกนึกว่าเป็นแต่เพียงสัตว์สมมุติซะอีก พญาครุฑหัวเราะขยับปีกพึบๆไปจากที่นั้นท่ามกลางความตื่นเต้นแปลกใจของสี่สหาย ก่อนที่ใครจะพูดว่าอะไรก็มีเสียงใครคนหนึ่งร้องยี่เกเสียงแจ๋วแจ๋วเดินออกมาจากพุ่มไม้ทางขวามือ ปางมุนีฤาษีดาบส องค์พระนักพรตหรือพระสิทธา พระสถิตอยู่พนาป่าหิมพานต์พระเป็นผู้เชี่ยวชาญซึ่งวิชาพระให้เปรี้ยวปากอยากจะสูบยา สี่สหายหน้าตาตื่นๆไปตามกัน ตัวอะไรโว้ย นิกรถามเจ้าแห้วสะดุ้ง ไม่ใช่สัตว์หรอกขอรับรับประทานนี่ละขอรับฤาษี ทุกคนพากันเดินตามพระฤาษีไปห่างๆแกแต่งกายแบบฤาษีนิยมคือนุ่งหนังเสือสวมชฎาฤาษีหนวดเครารุงรังคล้องคอด้วยลูกประคำสีดำเม็ดเบ้อเริ่ม แล้วทุกคนก็เห็นพระฤาษีเดินเข้าไปในอาสมเล็กๆภายใต้ร่มเงารุกขชาติอยู่ริมธารน้ำไหลน่าสุขสบายยิ่งนัก ไปหาท่านหรือ เสียงหวนพูดขึ้นเปรยๆ ผิดนักขอของดีท่านคนละอย่างเป็นบุญเราเหลือเกินที่ได้มาเห็นฤาษี สามสหายเห็นพ้องด้วยไปกันอยากได้เหล็กไหล นิกรพูด สี่สหายและเจ้าแห้วเดินตรงไปยังอาสมพระมุนี ในเวลาเดียวกันนั้นฤาษีก็หันมาพบเข้าแกแสดงท่าทีแปลกใจไม่น้อยยกมือป้องหน้าผากมองดูพวกมนุษย์ ฮ่าเฮ้ยนั่นพวกมนุษย์มาจากไหนกันวะ นิกรร้องเป็นกลอนยี่เกทันที กระดิ่งทองกุมารา พาเพื่อนไปวันทาองค์พระมุนี จะฝากตัวเป็นศิษย์องค์พระสิทธาเล่าเรียนซึ่งวิชากับพระโยคี สุดตัวนอบหมอบกราบถวายอัญชุลี พระฤาษียิ้มแป้นเมื่อแลเห็นสี่สหายกับเจ้าแห้วนั่งพับเพียบหมอบกราบอยู่เบื้องหน้า เจ้าเป็นลูกเต้าเหล่าใครเมนามว่าอะไรวะ นิกรเจรจาแบบยี่เก อันตัวของเกล้ากระผมเป็นหน่อกษัตริย์ พลัดบ้านพลัดเมืองมาคาราบ ตั้งใจจะมาเรียนศิลปศาสตร์กับพระเจ้าตาได้โปรดรับพวกกระผมไว้เป็นศิษย์เถอะครับ ฟังคำแสนจะยินดีองค์พระมุนีแสนจะปรีดา หลานเอ๋ยหลานรัก เจ้าจงพักผ่อน ตาจะได้สั่งสอนอันว่าวิชา ล้วงกระป๋องกระเป๋าสอนให้เจ้าทั้งนั้นจับยี่กีโปปั่นงัดโกดังผ้า สอนแบบเทคนิคโดยไม่พลิกงาตำรา ไอ้หลานชายเอ๋ย ขอรับกระผม นิกรลอยหน้าพูด พระเจ้าตาว่ากระไรขอรับ อยู่กับตาเถอะนะหลานนะ ตัวของตาจากโลกมนุษย์มาอยู่หิมพานต์นานแล้วบำเพ็ญพรตพรหมจรรย์สละโลกียกิจทั้งปวงหาความสุขด้วยความสงบ แต่ก่อนนี้ตาแสดงเป็นตัวฤาษีอยู่ที่วิกตลาดทุเรียน โต้โผเขาหาว่าตาติดฝิ่นเขาไล่ตาออกมาตาก็เลยมาอยู่ที่หิมพานต์นี้หาความสุขตามประสาฤาษี พวกเจ้าเคยเล่นอยู่โรงไหนล่ะ นิกรทูลพระเจ้าตาทันที เกล้ากระผมอยู่โรงในพักเมนปูนวัดสะเกตขอรับ พอในพักตายพวกกระผมก็ต้องหยุด พระเจ้าตาหน้าเศร้านิ่งอึ้งไปชั่วขณะแล้วก็ร้องยี่เกในบทบาทโศก พี่พักเอ่ยเพื่อนเก่าๆควรละหรือทิ้งเราไปยังเมืองผี พ่อเทพบุตรของยายแก่ทั้งแม่ไม้สาวแซ่เคยชื่นหรือดี ได้ยินเสียงกลองทนไม่ไหว ต้องไปดูถูกที พลพูดกับเพื่อนเกลอของเขาเบาๆ ไปเถอะเว้ยพวกเรา พระเจ้าตาแกถ้าจะไม่สบาย ดิเรกเห็นพ้องด้วย นั่นนะสิ พบกับเจ้ากรเข้าก็เลยไปกันใหญ่ นิกรอมยิ้มพูดกับพระฤาษี พระเจ้าตาไม่สบายก็นอนพักผ่อนเถอะครับพวกหลานๆจะลาไปเที่ยวป่ากันก่อนแล้วจะกลับมาหาพระเจ้าตา เออไปเถอะหลานตาอยากสูบยาเต็มทนแล้ว ยากระแรดหรือครับ ดิเรกถาม พระฤาษียิ้มอายๆพูดแผ่วเบา ยาฝินโว้ย สี่สหายหัวเราะยกมือไหว้พระเจ้าตาแล้วพากันลุกขึ้นเดินออกไปจากพระอาสม มัคคุเทศก์แห้วพานายของเขามุ่งตรงไปยังขุนเขาเบื้องหน้า ธรรมชาติที่สวยสดงดงามทำให้สี่สหายเพลิดเพลินยิ่งนัก นิกรเก็บผลไม้ป่ามาพวงหนึ่งแจกจ่ายให้เพื่อนๆกินกัน ในที่สุดชาวโลกมนุษย์ทั้งห้าก็มาถึงสระน้ำใสแจ๋วเต็มไปด้วยดอกบัว ทุกๆคนแลเห็นหญิงสาวกลุ่มหนึ่งส่งเสียงเจี๊ยวจ้าวดำผุดดำว่ายอยู่ในสระ ทุกคนต่างแอบเข้ากำบังตัวเบื้องหลังพุ่มไม้ กินนอนใช่ไหม นายแพทย์หนุ่มถามเจ้าแห้วเบาๆ ขอรับถูกแล้วรับประทานจำบะไหมขอรับ พลจุปาก อย่าเอ็ดไปประเดี๋ยวหล่อนได้ยินเข้า กันไม่ต้องการดูจ้ำบะแต่กันต้องการดูความประหลาดมหัศจรรย์ของนางกินนอนที่มีสภาพครึ่งนกครึ่งมนุษย์และสามารถถอดปีกออกจากตัวได้ นิกรน้ำลายยืด เออเหอ แม่คนนั้นแจ๋วไปเลยฮิ คล้ายๆกับเมียเจ้าหงวนเว้ย อาเซียหัวเราะ แม่คนนั้นก็เหมือนเมียแก ต่างคนต่างมองดูสาวน้อยเล่นน้ำในสระอโนดาตอันกว้างใหญ่ งามหยดย้อยยิ่งกว่าภาพยนตร์เทคนิค ฝูงกินรีว่ายน้ำอย่างคล่องแคล่ว บ้างก็เก็บดอกบัว บ้างก็สาดน้ำรดกัน นิกรถอนหายใจเฮือกใหญ่ จับมันคนละคนเหรอ มีเมียกินนอนกันเถอะว่าพวกเรา ตะละนางสวยราวกับหยาดฟ้ามาแต่กระยาหงัน พลหัวเราะ กระยาหงันน่ะที่ไหนวะ ด็อกเตอร์ดิเรกถอนหายใจเฮือกใหญ่ เอาเว้ย ลงเล่นน้ำเถอะพวกเรา ไล่จับนางกินนอนเล่นแก้กลุ้ม ฝรั่งยอมตายที่ป่าหิมพานต์นี่แหละวะ สี่สหายและเจ้าแห้วต่างลงมติเห็นสอดคล้องต้องกัน ทุกคนถอดเสื้อกางเกงออกกองไว้ คงเหลือแต่กางเกงชั้นใน โดยเฉพาะกางเกงในของอาเซียเป็นกางเกงยืดแนบเนื้อ นิกรมองดูกิมหงวนแล้วเขาก็อดหัวเราะไม่ได้ อือหือ จำบะจัง เสียงหวนหน้าตื่น ใครวะ ก็แกน่ะสิ เฮ้ย อาเซียตะโกนลั่น ครั้นแล้วทั้งห้าคนก็กระโจนลงไปในสระอโนดาตในท่าต่างๆกัน ทันใดนั้นโฉมแม่กินรีก็ส่งเสียงร้องกรีดวีดวาย ตกใจไม่สมประดี ต่างพากันขึ้นจากสระเป็นชุลมุน Come on darling ดิเรกร้องเรียก เฮ้ มาหาฝรั่งหน่อย ฝูงกินรีต่างวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงเข้าป่า กิมหงวนกระโดดเข้าคว้าบั้นเอวแม่กินนอนคนหนึ่งเอาไว้ได้ หล่อนยกมือตบหน้าอาเซียเต็มแรง ทำให้กิมหงวนต้องคลายมือออก ปล่อยให้หล่อนวิ่งหนีต่อไป ทันใดนั้นเองเกิดอัศจรรย์อากาศวิปริต ลมพายุพัดกระโชกรุนแรง ผงคลีมืดคลึ้มไปทั่วบริเวณ เสียงฟ้าร้องคำรามลั่น ฝนตกกระหน่ำลงมาอย่างหนัก ทุกคนเปียกฝนชุ่มโชกและรู้สึกหนาวสะท้าน ภายในห้องของเจ้าแห้วเงียบสงัด เทียนสีผึ้งเล่มใหญ่ยังลุกโพลง เจ้าแห้วนั่งสูบกัญชาอย่างสบาย สี่สหายนั่งขัดสมาธิหลับตาประนมมือ ทุกคนเนื้อตัวล่อนจ้อนเหลือแต่กางเกงใน พลพัชราภรณ์ค่อยๆลืมตาขึ้นมองดูโลก ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจอย่างใหญ่หลวง เขารีบปลุกเพื่อนเกลอทั้งสามให้รู้สึกตัว My God ดิเรกคราง นี่มันห้องไอ้แห้วนี่หว่า เจ้าแห้วหัวเราะ รับประทานก็ห้องผมนะสิขอรับ เรากลับมาจากป่าหิมพานต์แล้ว กิมหงวนยิ้มแห้งๆ มองดูตัวเองแล้วถามเจ้าแห้ว แล้วเสื้อกางเกงของข้าล่ะ อ้าว พวกคุณถอดทิ้งไว้ที่สระอโนดาตยังไงล่ะขอรับ สี่สหายร้องขึ้นพร้อมๆกัน เสียงจอกแจ๊กจอแจดังลั่นห้อง พลนิกรกิมหงวนกับนายแพทย์หนุ่มรู้สึกตัวคล้ายกับว่าเขาฝันไป การไปเที่ยวป่าหิมพานต์เกิดขึ้นจากความสามารถในวิชาไสยศาสตร์ของเจ้าแห้ว จึงทำให้สี่สหายตื่นเต้นแปลกใจไม่น้อย จนกระทั่งทุกวันนี้ไม่มีใครรู้ความจริงว่า วิญญาณของตนได้ไปเที่ยวป่าหิมพานต์ได้โดยวิธีใด เอาละค่ะ เรื่องราวดำเนินมาถึงตอนจบแล้วนะคะ ติดตามรับฟังตอนต่อๆไปได้ในคลิปหน้า ถ้าอยากฟังต่อเนื่องก็กดติดตามนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็กดกระดิ่งเอาไว้ค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ